เอาล่ะสวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับผมเบนฟิลิปอีกเช่นเคยสิ่งที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือเราจะเอาหนังสือเล่มล่าสุดนั้นไปแจกให้กับแฟนคลับแล้วก็เซ็นลายเซ็นให้ด้วยและแน่นอนว่าเอเลียสก็จะไปเราจะเขียนคำว่าตบฟรีไว้ที่หน้าผากของเอเลียสคิดว่าจะดีไหมนะแต่มันดีแน่นอนเลยเพราะถ้าใครเจอเขาก็จะได้ตบเขาแบบที่เขาไม่รู้เรื่องเอาล่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วไปปฏิบัติการกันเลยโอเคตอนนี้เราอยู่ในรถแล้วเอเลียสกำลังหลับปุ๋ยเลยล่ะซึ่งเหมาะมากที่เราจะเขียนหน้าเขาในตอนนี้เขียนว่าตบฟรีนะ เขามารับเอเลียสแล้ว
นี่มันหลับหรือตายเนี่ยเบน
ฉันว่าเออน่าจะตายแล้วนะ โอเคนี่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็จะไม่รู้เรื่องอย่างแน่นอนพอถึงงานแล้วแล้วก็เรื่องที่มันจะเกิดขึ้นนั่นก็คือก็ตบสิจ้าขอโทษน้องชาย เอเลียสนายมองอะไรอ่ะ
อย่าเอาสักฝุ่นไหมล่ะฮะ มีอะไรมองนักหนานะฮะ
เอเลียสเสียมารยาทนะ
เฮ้ยเขาต้องหาเสียมารยาทกับป๋ามันกล้ามอง
ข้าจะมองอย่างอื่นก็ได้เอเลียส
มองเหมือนจะกินตับกูเลยเขากลัวแล้วนะตัวเองถ้าจะมากินตับผมคืนนี้แล้วก็ผมสวนจกไส้คืนแน่นอนเลยจกมาจกกลับไม่โกง
นายคิดว่ารถติดนานไหมเอเลียส
ติดโคตรนานเลยกูว่าเราต้องพกสเปรย์สีเขียวมาไว้ฉีดไฟแดงให้เป็นสีเขียวแล้วล่ะ
โอเคตอนนี้เราต้องมาเอาหนังสือก่อนซึ่งเราเออมาเก็บหนังสือไว้ที่นี่นะขอแนะนำให้รู้จักนะครับนี่น้องชายผมเอเลียสถ้าอยากทำอะไรกับเขาก็ตามสบายเลย
เออสวัสดีครับเจ๊ผมเออเอเลียสอ๋อ มันมันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้สิเอเลียส
เมื่อกี้ยุงกัดผมใช่ไหม ยุงเละละมั้งเนี่ย
ฉันไม่เข้าใจเอเลียสเป็นเป็นอะไรไหม
เสียบ
เธอตบยุงให้นายนะเอเลียส
กูว่าไม่ใช่ละมั้ง
ไม่งั้นเธออาจจะเห็นว่านายง่วงก็ได้เอเลียส
ใส่คืนดีไหมนะ
ดูนั่นสิเบน
เอ้ยว่าไง
คนเยอะมากเลย
ทำตามคำที่เขียนไว้บนหน้าของเอเลียสนะแบบว่าเออพิว เซ็นให้แล้วนะ
มันยังอ๋อ อีเด็กกระโปรงนั้นมันทำอะไรของมันนะเยี่ยมยอดบักคำน้อยแย่
รู้ไหมว่าจะต้องทำยังไงเอาเลย
มันจะดีแหละครับ
เออหน้ากูเป็นตูดแม่มันแล้วไงถึงได้ตบนักหนา มันไม่มังวันหรือไง บักคาขวะ ว่าไงบักคำเออหน้ากูเป็นตูดแม่มันแล้วจริงๆนะเนี่ย ไอ้เบนมึงช่วยบอกเขาทีดิว่าไม่ใช่สงกรานต์จะมาปะแป้งอะไรนะแล้วที่นี่เขาไม่เล่นสงกรานต์กันมันหนาวเข้าใจไหม หน้ากูเริ่มชาละ
โอเคเอเลียสเมื่อกี้แค่ปะแป้งใช่ไหมแล้วนี่ล่ะ
เออมึงมึงมึงเจ้าใช่ไหม
พอได้แล้วนะเอเลียส
อย่างนั้นแหละไอ้ไอ้หนูเข้าไป
เออ
อย่าแซงคิวกันนะทุกคนนะ
เออบอกมันหยุดหน่อยดิว่าไอ้เบนกูเริ่มจะไม่รู้สึกอะไรแล้วเนี่ย
โอเคตอนนี้เราได้กลับมาแล้วจากการเซ็นหนังสือให้ทุกคนเหนื่อยมากเลยเมื่อคืนเอเลียสอาบน้ำและแน่นอนว่าเมจิกที่เราทาไว้ต้องหลุดออกไปอย่างแน่นอนเราจึงจะทามันใหม่อีกครั้งแต่ไม่ใช่เมจิกแล้วมันคือปากกากันน้ำซึ่งเช็ดออกยากมากและติดทนนานงั้นไปละเลงกันเลย
เขารักตัวเองนะมาจุบตูดหน่อย
โอเคเรียบร้อยเราติดกล้องไว้มุมห้องตรงนู้นงั้นเออไปรอดูกันเลย
เฮ้ยมีอะไรผิดปกติกับกูหรือเปล่าไม่มีไหม ไม่ไม่มีนะไม่มีไม่มีหำกูยังเหมือนเดิมกูกูกูปลอดภัยใช่ไหมมันเป็นไปได้ไงวะฮะเอาบะจะ อ๋อเย่ พลาดแล้วมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเบนเอ้ยไม่ได้แอมหรอกเว้ย ร่างกายกูยังแข็งแรงดีนะไหนไหนดูหำหน่อยสิโอเคเล็กเหมือนเดิม ใต้เตียงไม่มีอะไรนะปลอดภัยหายห่วงโอเค ไม่ไม่มีอะไรมาติดตูดโอโอเค เนี่ย <laughs> วันนี้มึงพลาดแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เออเออเฮ้ย <laughs> กะอีกแค่เมจิกงั้นเหรอดูนี่ไว้เป็น อึดอึดอ่ะมันมันต้องออกอยู่แล้ว เริ่มไม่มั่นใจแล้วกู ทำไมมันไม่ออกวะ ไอ้เบน เบน มันอยู่ไหนวะฮะกูเจอมึงละมึงโดนกูแน่ไอ้เบน
คริสตันหันกล้องมาทางนี้ก่อน เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะหนึ่ง subscribe คือหนึ่งกำลังใจ
กูจะเดารถมึงคอยดูมึงมึงมึงเจอกูนะเฮ้ยไอเรื่องเมื่อวานที่กูโดนเด็กตบนะมันเป็นเพราะมึงใช่ไหมไอ้เบนฮะเมื่อวานกูก็น่าชาไปรอบหนึ่งละวันนี้กูคงชาไปทั้งตัวละมั้ง กูไม่เคยตลกกับมึงเลยถ้าหน้ากูเสียโฉมขึ้นมามึงจะรับผิดชอบไหมหน้ากูยิ่งหล่อๆตบไปตบมาเบี้ยวทำไงฮะแล้วเนี่ยกูก็จะออกไปข้างนอกกูจะโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้
มองโลกในแง่ดีไว้เอเลียส
ถ้ากูมองโลกในแง่ดีป่านนี้กูกลายเป็นเอเลียสบ้องเบลไปละมั้งไม่อยากพูดเยอะน้ำลายไหลไอ้เหี้ย
ไม่มีใครกล้าทำนายหรอกนะเอเลียส
มึงจะรู้ได้ไงขนาดเด็กยังทำกูเลย
ฉันก็แค่บอกเขา
มึงคอยดูเลยละกันไอ้พวกจังไรแบบมึงยิ่งเยอะอยู่ โอเคพากูไปที่ห้างเดี๋ยวนี้
ไปทำไมเอเลียส
กูจะไปซื้อซีดีสอนเทควันโดแล้วก็จะต่อยมึงให้ดูใครเข้ามากูต่อยหมด
เอเลียสมีสาวๆมาดูท่าว่าเขาจะรู้จักนายด้วยนะว่าไงเอเลียส
เอ็งไงสาวๆทักทายแจ่มทั้งนั้น เดี๋ยวคืนนี้ป๋าจะโทรมานะ เออจะจู่โจมอะไรไว้ขนาดนั้นไม่รักป๋ากันแล้วเหรอ โอ๊ยมีแต่คนรักกูทั้งนั้น ไม่ทราบว่าเจ๊มีอะไรเหรอครับเจ๊ก็ไม่มีอะไรหรอกนะฮะเจ๊ก็อยากจะทำแบบแบบว่านี่ อีเจ๊ตุ๊ดซี่เอ้ย
ไหนว่าคุณยายคนนั้นจะทำไหม
ฉันว่าไม่รอดนะ
อ่าเขาขายตรงนั้นน่ะไอ้หนุ่มเอ้ยก็ไม่ได้ขายตรงนี้หรอกนะซีดีนะแล้วแล้วโลกเหี่ยวจะติดไหมเนี่ยเฮ้ย ตอนนี้กูเดือดร้อนมากเลย
เรื่องอะไรเอเลียส
โดนคนแก่แตะอัง เนี่ยมึงคิดดูเนี่ยตบหน้ากูปุ๊บแล้วก็ถามชื่อว่าน่ารักจังเลยขอไลน์หน่อย กูโดนตบจนกูเพลียละหิวข้าว
นายจะไปซื้อข้าวกินไหมล่ะเดี๋ยวฉันจะไปจอดให้
เงียบเลยมึงไปซื้อให้กูดีกว่ามั้ง
ฉันกลัวว่าซื้อมาแล้วนายจะไม่ชอบเอเลียส
ถ้ากูลงไปแล้วกูโดนตบจนหน้าชาตายห่า
นายไม่ต้องกลัวเอเลียสมีแต่คนชอบนายเชื่อฉันสิ
ไม่ไม่เลยชอบไหมเข้ามาตีหน้ากูหรอกมึงเข้าใจความหมายไหมนะ เปลี่ยนหน้าทันไหมนะ
เอเลียสถึงถึงแล้วลงไปซื้อเผื่อฉันด้วยนะ
กูไม่ซื้อไว้ไปซื้อเอง
ฉันว่ากลุ่มวัยรุ่นตรงนั้นต้องเอาแล้วล่ะ
อ่ะมีอะไรเหรอ จ้าโอ้ยมันรักกูที่ไหนแล้วเนี่ยไปแล้วกูไปแล้วกูไม่กินแล้วข้าว มึงจะตามมานะเว้ย ยอมเลยกูยอมแล้วกูไม่ออกจากรถแม่งละ
เกิดอะไรขึ้นเอเลียส
มึงก็เห็นอยู่ รีบไปเร็วเข้าดิโอเคไปธนาคาร
ไหนบอกว่าจะไม่ลงจากรถแล้วเอเลียส
มันต้องลองเสี่ยงดูกันสักหน่อยละหน้ากูอาจจะไม่ได้ชาเสมอไปก็ได้
ขอให้ปลอดภัยนะเอเลียส
ถ้าหน้ากูไม่รู้สึกอะไรแล้วช่วยปลุกมันด้วยกันแล้วกัน
ฉันจะปลุกมันให้ตื่นเลยเอเลียส
ขออย่างเดียวอย่ากระทืบก็พอ
เอเลียสขอให้นายโชคดีรักษาตัวด้วย
อย่าอย่าทำอะไรกูเถอะไอ้พวกเด็กเหี้ย
มาที่นี่ทำไมเอเลียส
กูว่ากูจะจ้างแท็กซี่เข้าไปจอดในห้างแม่งเลยตอนเดินเข้าไป จะได้ไม่ต้องมีอันตราย
ฮะ
ใช่แน่นอนปลอดภัยชัวร์ปั๊บเขาบอกว่าแท็กซี่ไปได้ทุกที่พาไปขี้ในป่าก็ได้ด้วย เอาละถึงเวลาละ
นายคิดว่าเขาจะรอดไหม
ขี่เข้าห้างได้ไหมครับเออเออ แม่งเอ้ย
คิดยังไงไปถามว่าขี่เข้าห้างได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปกูเตะล้อแม่งเลย นี่เฮ้ยมันจ้ากูไปละ
เอเลียสนายไปเตะล้ออย่างนั้นเขาได้ไง
กูไม่รู้กูหมั่นไส้ใส่ได้หมดละครับเสี่ยงเลย
ไม่ต้องรีบเอเลียส
มันมานู่นแล้ว
Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better.